สวัสดีแฟนเพจที่น่ารักของเสือเพิกชุมแพทุกท่านนะคะ ค่ะช่วงบ่ายนี้เนาะ สาวแอมก็จะพาเพื่อนๆมารับชมนะคะ ช่างเพิก พ่นสีพื้น 2K เนาะตอนนี้ก็ขัดเสร็จเรียบร้อยละ ทั้งสองด้านเลยนะคะ สองฝั่งเลยเนาะ
ฝาถังด้วยนะ อันนี้จะพ่นหนีฝนนะครับเพราะฝนเริ่มครึ้มมาอีกแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้อากาศ
อันนี้ก็
ไม่ค่อยเป็นใจนะครับผม
ทั้งหมดกี่ชิ้นคะช่างคะ
กระบะซ้ายขวา
ค่ะแล้วก็ฝา
แล้วก็ฝาถังน้ำมันแล้วก็แผงคอจิ้งหรีด
แผงคอจิ้งหรีดนะคะ
อันนี้เขาเรียกแผงคอจิ้งหรีดนะ
โอเคค่ะ
ตอนนี้หนีฝนนะครับ
ค่ะ
อากาศครึ้มมาแล้ว
ตอนผสมสีสาวแอมไม่ได้ไปถ่ายให้ดูนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อกี้ช่วยจับ อุปกรณ์จับเครื่องมือให้ช่างไกลเนาะ ได้ให้ช่างไปผสมเองนะคะ ก็ช่างก็จะทำการพ่นอยู่ที่3เที่ยวเนาะตอนนี้ก็เป็นเที่ยวแรกที่ช่างกำลังเริ่มพ่นนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็
เที่ยวแรกผ่านไปนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวทิ้งช่วงนะ พักหนึ่ง
แล้วก็จะทิ้งช่วงไว้อยู่ที่ประมาณ 3-5 นาทีเนาะเราถึงจะ
ตรงนี้
พ่น
หนีฝนนะตรงนี้
<laughs>
นะครับตรงนี้ฝนฟ้าไม่เป็นใจนะครับผม
ค่ะ
นะทำการพ่นหนีฝนแล้วจริงๆอยากจะเก็บแผงท้าย นะแล้วก็พ่นไปพร้อมกันเลย
ค่ะ
แต่กลัวฝนมานะ
ค่ะ
ครับโอเคครับเดี๋ยวไปเติมสีก่อน
ค่ะ ค่ะ มาชมช่างเพิกพ่นเที่ยวที่2กันนะคะ ค่ะ มาชมช่างพ่นเที่ยวที่3กันนะคะ
ก็เสร็จเรียบร้อยไปครับผมในการพ่นสีพื้นทูเคนะช่วงนี้อากาศไม่ค่อยจะเป็นใจเท่าไหร่ต้องพอเสร็จปุ๊บต้องชิงพ่นก่อนเลยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวฝนมานะฮะ ก็ ทิ้งไว้เลยข้ามคืนนะครับพรุ่งนี้เช้าก็ค่อยจะมาเริ่มรีดรอยกันในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวบ่ายนี้ช่างเพิกก็จะมาลูบน้ำนี่นะ ครับบ่ายนี้จะมาลูบน้ำ พอรถนะครับผมเตรียมงานกัน โอเคครับฝากอู่เล็กๆก็ด้วยนะครับอู่สีเสือเพิกการช่างนะทองแสนขันอุตรดิตถ์ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ